การทำ Line Chatbot ที่เราสามารถจะกำหนด คำถามและคำตอบได้เองด้วย Google Sheet และก็เวลาตอบสามารถที่จะเอาผู้ถามรายชื่อผู้ถามเนี่ยมาตอบนะครับ เพื่อง่ายกับการ ตอบว่าอันนี้เป็นของใครนะครับ ง่ายๆนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่เปิด นะครับ Google Drive มาในส่วนที่เป็นของเราแล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ไปเปิด Google Sheet นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ เราจะกำหนดให้ทาง A เป็นคำถาม ส่วน B จะเป็นคำตอบที่เราเตรียมไว้นะครับ อันดับแรกก็ต้องตั้งชื่อก่อนนะครับ ชื่องานก่อนว่าเราชื่อว่าอะไร ในที่นี้ก็จะเป็น Line Chatbot นะครับ2นะครับ พอ EP 1 ผมเคยทำไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชัน2นะครับ A เป็นคำถาม B เป็นคำตอบอย่างที่บอกไว้นะครับ เราเขียนก่อนเลย A นี่คือคำถาม B ก็คือคำตอบนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 2 เราก็ลองกรอกดูนะครับว่า เราจะถามว่าอะไรแล้วเราจะตอบว่าอะไร นะครับ ง่ายๆนะครับ พิมพ์ไปเลย ทีนี้ผมก็ลอง พิมพ์ก่อนว่าสวัสดีครับ B ก็ตอบว่า สวัสดีค่ะนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน ส่วนเราจะเพิ่มเองอีกได้นะครับ เราลองไปเพิ่มดู หลังจากนั้นก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับก๊อปมาทั้งหมดเลย Ctrl A Ctrl C นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ในส่วนของ เครื่องมือแล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ ในโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ถ้ามันเป็นเวอร์ชันเก่า อยู่ก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองใช้งาน เวอร์ชันใหม่ดูนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้อีกเช่นกัน เราเลือกไปเลยนะครับ มันก็จะให้เรา เซฟ ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราตั้งชื่อ ไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็กดว่าใช่ ปุ๊บ กดเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อโปรแกรมแก้ไขสคริปต์อันนี้เป็น Line Chatbot ละกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาโปรแกรมที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาวางไว้ ส่วนโปรแกรมนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ที่ข้างล่าง นะครับ ซึ่งขอขอบคุณนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่ ทำไว้ให้นะครับ ผมไม่ได้คิดเองนะครับ อันนี้ โอเค ก็มาใช้ในส่วนที่เป็นสีฟ้าข้างบนว่า เราขอใช้เวอร์ชันใหม่ละกัน แล้วเราก็ลบบรรทัดทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ ออกไป ปุ๊บ แล้วก็เพจ ลงนะครับ โอเควางลงไปเลยนะครับก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้ก็วางลงไป หลังจากนั้นเราจะมีการแก้ไขอยู่ประมาณ 3 จุดด้วยกัน คือบรรทัดที่1และบรรทัดที่ 2 แล้วก็ ชื่อของชีต บรรทัดที่ 1 ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ชื่อก็คือส่วนที่จะต้องแก้ไข นะครับ โดยที่ เราอาจจะต้องไปเปิด Line Developer ขึ้นมาอีก นะครับ ใครที่ยังไม่มี Line Developer ก็สมัครกันให้เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดมีแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะถาม ว่าเราเป็น Line แล้วก็ Password อะไร เราก็พิมพ์ไป นะครับ มันก็จะถาม ตัวรหัส เพื่อที่จะ confirm ว่าเราเป็นเจ้าของ ใช่หรือไม่ เราก็พิมพ์ไปใน Line นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย มันรู้จักกันเรียบร้อยแล้วว่าเราคือเจ้าของจริงๆ มันจะเข้ามาในส่วนของ Line Developer แล้วก็ในส่วนที่เราเคยทำบอทเอาไว้ เราก็เลือกบอทมาสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำก็ มีคลิปของผมนะครับ ที่สอนทำบอทเอาไว้อีกเช่นกันนะครับ ไปลองดู สมมุติว่าผมเลือก บอทมาตัวหนึ่งชื่อว่า ตัวนี้นะครับ ตัว stock bot 2 ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของบอทนี้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปใน ดูก่อนนะครับว่าเรามี อะไรบ้างคร่าวๆ แล้วก็ไปในส่วนของ Messaging นะครับ API ในส่วนที่เป็นข้างล่างสุดนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยเนี่ย ในส่วนที่เป็น Channel Access Token เราจะต้องก๊อปในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ คลิก Copy ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไปวางในบรรทัดที่ 1 ของโปรแกรมแก้ไขสคริปต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ กลับมาที่ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเพจลงก็คือวางลงไป นะครับ ทั้งหมด เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ถึง ตรงนี้เลยนะครับ ก็เพจลง ปึ้ง โอเค อนุญาตนะครับ เมื่อเพจลงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อมานะครับ เราก็จะต้องแก้ไขอีก นะครับ อีกบรรทัดหนึ่ง ซึ่งก็คือบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นั่นเอง นะครับ ไปตรงไหนนะครับ เนี่ยลองดูนะครับ โอเค แค่ตรง edit นะฮะ ก็คือเราก็จะมาในส่วนของ Google Sheet ในส่วนด้านบนสุดที่เป็น URL นะฮะ โอเค ก็คือ ก๊อป ที่เป็น HTTPS ทั้งหมด ลากมาจนถึง edit นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตั้งแต่ข้างหน้า edit ไปถึงข้างหน้าสุดเลยแล้วก็ copy เพื่อที่จะมาวาง ในส่วนที่เป็น บรรทัดที่ 2 นะครับ เราก็วางลงไปเลย โอเค ปึ๊บ วางลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยละสองบรรทัด ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าชีต1ซึ่งชื่อก็จะต้องตรงกันกับ Google Sheet ที่มันเป็นชีต1เช่นกัน ถ้าเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ใน Google Sheet เป็นชื่อใดก็ตามนะครับ ในโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ก็ต้องเปลี่ยนชื่อนั้นด้วยเช่นกัน ในขั้นตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ถือว่าโอเคละนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนครบแล้วนะครับ เราก็กด save อย่าลืมนะครับ ต้องกด save ทุกครั้ง หลังจากกด save เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาในส่วนของสีน้ำเงินขวาบนนะครับ คือการทำให้โปรแกรมใช้งานได้ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้ใหม่ตรงนี้อันแรกเลยนะฮะ กดคลิกไป แล้วก็มาคลิกในส่วนของฟันเฟืองนะครับ ด้านบนซ้ายมือนะ โอเค คลิกด้านบนนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ web app อันนี้คลิก web app เข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ข้างล่างสุด เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเข้าถึงนะครับ เลือกทุกคน แล้วก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ สีน้ำเงินด้านล่างขวามือ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ก็ให้กดว่าให้ใช้สิทธิ์นะครับ แล้วมาเราก็จะเลือก Gmail ของเราที่เราจะเข้าถึง เลือก Gmail แล้วก็คลิกตรงซ่อนตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงที่อนุญาตทางด้านข้างล่างสุดนะครับ มันก็จะเลือกมาแล้วก็อนุญาตว่าอนุญาตให้ Gmail อันนี้เข้าถึงโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะลิงก์สักครู่หนึ่งก็จะได้ละ ก็จะ copy URL ด้านล่างสุดอันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปวางในส่วนของ Line Developer นะครับ ที่มันเป็นของ Webhook Setting นะครับ โอเค เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แก้ไข แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็เพจวางลงไป และอย่าลืมอัปเดตนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วเนี่ย ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยจะต้องเปิดเป็นครับ หลังจากนั้นก็กด verify เมื่อกด verify มันแสดงผลว่า success คือสำเร็จแล้ว แล้วกดโอเค เพียงเท่านี้เองนะครับ ทุกอย่างก็จะสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโปรแกรมเราใช้งานได้ไหมนะครับ ผมลองพิมพ์ดูนะครับ สวัสดี ครับมันต้องตอบว่าสวัสดีค่ะนะครับ กดคลิกไป มาละสวัสดีค่ะ ชื่อเอกซาร่าโอเคได้ละ ผมเพิ่มเติมนะครับ111ต้องตอบ222นะครับ ลองดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเอา Line Chatbot ไปใช้ในงานอุตสาหกรรม ค้าขาย หรือการเรียนการสอนได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ